ຊຸມເຈົ້າຍ້າຍມາຢູ່ນີ້ແຕ່ເຫິງແລ້ວບໍ່?
ປະມານ 2-3 ເດືອນ 4-5 ເ ດືອນແລ້ວ.
ຢູ່ນີ້ຫັ້ນໃດ? ໂດຍ. ມາອາໄສຢູ່ນີ້ເນາະ ຫາຢູ່ຫາກິນຢູ່ນີ້.
ບໍ່ມີ.
ບໍ່ມີເຮືອນຊານບໍ່ ຄືໄດ້ມາຢູ່ນີ້?
ບໍ່ມີ ມີຢູ່ເຮືອນນຳພໍ່ແມ່ກໍຫຼາຍຄົນແລ້ວ ຢາກຍ້າຍ ລາວໃຫ້ຍ້າຍ ບໍ່ມີເງິນ.
ຫື? ບໍ່ມີເລີຍ. ໃຊ່ເບິ່ງຫາ ໂອ້ ເດືອນໜຶ່ງນີ້ບໍ່ເຂົ້າຊັ້ນນະ?
ໂດຍ.
ເຂົ້າໄຮ່ເນາະ ເບິ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນຕຸ່ມບໍ່ແລ້ວນີ້ເນາະ.
ໂອ້
ບໍ່ລູກ ໂອ້ຍ ສາດແດະອັນນີ້ເນາະ. ໂດຍ. ລົມໜາວວອຍໆແທ້ເດ້ບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງນ້ອງໆໜູໆເພິ່ນນີ້ບໍ່ເວົ້າເດ້ເນາະ ເສື້ອຜ້າໜ້າແພບໍ່ມີໃສ່ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເລີ່ມໜາວເຂົ້າມາແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ຊ່ວງຄ່ອຍຄ່ຳລົງແລງແລ້ວບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເປີດພາບເປີດກ້ອງມາພີ່ນ້ອງເນາະ ທາງບໍ່ຊຽງກຳລັງຊິເດີນທາງຂຶ້ນໄປແດນສະຫວັນເນາະ. ພໍດີມີຄອບຄົວໜຶ່ງແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ບ້ານສະມູນເນາະ ວ່າຊິໄປກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ ພໍດີຈອດລະບັງເອີນພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີທາງພີ່ນ້ອງນະເພິ່ນແນະນຳມາວ່າມີຄອບຄົວໜຶ່ງເນາະ ຢູ່ນຳກັນສີ່ຄົນ ລູກສອງ ແລ້ວກໍຜົວເມຍເນາະ ມາປັກຫຼັກປັກຖານຢູ່ທີ່ດິນຕອນຫຍ້າຂອງເຂົາເຈົ້າວ່າຊັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ກໍເລື່ອງລາວຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຮູ້ດອກພີ່ນ້ອງເນາະ ແຕ່ວ່າ ໂອ້ ຖືວ່າສຸດຢູ່ເນາະ ຕາມທີ່ເພິ່ນແນະນຳມາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊຶ່ງຢູ່ຂ້າງຫຼັງຂອງທາງບໍ່ຊຽງນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ຄອບຄົວເພິ່ນ. ເອົາ ດຽວຈັ່ງເຂົ້າໄປພູດໄປຄຸຍໄປຮູ້ຈັກນຳກັນ ທີ່ທາງບໍ່ຊຽງຈະນຳສະເໜີໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ຮັບໄດ້ຊົມເບິ່ງນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເລື່ອງລາວເປັນຈັ່ງໃດ ບໍ່ຊຽງຍັງບໍ່ຮູ້ ໄປຖາມໄປພູດໄປຄຸຍນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ຢູ່ດີມີແຮງ ສຸກກາຍສຸກໃຈເນາະ. ພໍ້ກັນຄືເກົ່າກັບບໍ່ຊຽງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລົມໜາວເຂົ້າມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ມີແຕ່ວ່າໄປຮູ້ຈັກທາງອີກຄອບຄົວໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ແຫຼະ ມາຮອດຈອດເຖິງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າມີຄົນໃນບ້ານເພິ່ນແນະນຳມາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເລື່ອງລາວຈັ່ງໃດ ໄປຮັບໄປຊົມ ໄປພູດໄປຄຸຍນຳກັນເນາະ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນກະມາເນາະ. ເປັນນີ້ໄດ້ອັນນີ້ເນາະ.
อ้าวเนาะอ้าวพี่น้องเนาะ โอ้เป็นนี่ใดเด้อันนี้เนาะ โธ่ พบพ่อกับคนน้อยอีกแล้วอันนี้เนาะ เดี๋ยวอ่ะจับมาพี่ใกล้ๆพี่ก็ได้ พี่น้องเอ้ยเอาสบายดีเด้อบ่าวเด้อ
โดย
เดี๋ยวเอายกมือสบายดีทั้งพี่น้องเลยยกสิ เดี๋ยวอาทั้งผู้เป็นเมียนำเด้อ เอ้ยผู้ทางนั้นพี่น้องเมื่อยังกินยังอันนั้นน่ะ ว้า หาส่งไส้เนี่ยหาส่งให้ไส้ให้ลูกเนี่ย
มันปนนั้น
มีส่งอยู่บ่ มีส่งไส้ให้ลูกอยู่บ่อ้าย
มีอยู่
เดี๋ยวเอาส่งไส้ให้ลูกแน่
ให้ก่อน
โดย ทูหน่อยเนาะ อยู่น้ำกันจักคน
สี่คน
สี่คนนี่บ่
โดย
โอ้โดย อันนี้ลูกบ่ผู้นี้นะ
แม่นเลย
โอ้มันยังตะผากเป็นยังอันนี้นะ
ล้ม
ล่มบ่
แม่นเลย
พี่น้องพูดเด้อันนี้เนาะ ลูกสองคนเลย ใช้อันหม่องรับหม่องนอนชุมเจ้าได้อยู่ใช้นี่ อันนั้นบ่
มันจะ มันประตู
โดยอันนี้อันหม่องเฮ็ดกับข้าวกับน้ำซั่นบ่
แม่น
โดยพี่น้องเอ้ย เอานั่งลงนี่ก่อนก็ได้เสียเจ้า เอานั่งตะกู้ลงนี่ก่อนก็ได้ โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้อันนี้เนาะ <laughs> คนละคนเลยบัดนี้เนาะ อุ้มคนละคนเลย โดย เอาก่อนอื่นเนาะเดี๋ยวถามที่มาที่ไปก่อนพี่น้องเอ้ยคือ เป็นได้นี่อันชุมเจ้ามาอยู่อาศัยอัน ของเขาเจ้าบ่
บ่เฮือนนะ ของไอ้เฮือง
ฮะ
เฮือนไอ้เฮือง
เพื่อนพี่น้องเจ้าบ่
บ่
เพื่อนไผซะ
เฮือนไอ้เฮือง
เพื่อนไผเกาะสาว
เป็นเฮืองเฮืองเลาะ
เฮือง
เฮืองเลาะ
เฮืองเลาะคือหมายความว่าเป็นเพื่อนพี่น้องเจ้าบ่
บ่แม่นเฮือนผู้อื่น
เฮือน เพื่อนคนอื่น
โดย
มาอาศัยอยู่เพื่อนคนอื่น
โดย
ก็แค่นี้แหละ
เราสงสารเราให้อยู่เฮือนเราบ่มีเงินอยู่
ทางอันผู้เจ้าของดินนี่บ่
โดย
ซุมเจ้าย้ายมาอยู่นี่แต่หึงนะบ่
ประมาณ2-3 เดือน 4-5 เดือนมาแล้ว
อยู่นี่หั่นได
โดย
มาอาศัยอยู่นี่เนาะหาอยู่หากินอยู่นี่
โดย
โอ้พี่น้องเนาะต้อง คันเชื่อว่าก็ขอมกขอบใจทางเจ้าของ ที่เพิ่นนี่แน่ให้มาอยู่ที่ต้นที่เซาเพื่อนซานบ่มีบ่
บ่มี
บ่มีเฮือนซานบ่คือได้มาอยู่นี่
ว่าบ่มีมีอยู่เฮือนนำพ่อแม่ก็หลายคนแล้วอยากย้าย เราให้ย้ายบ่มีบ่อนอยู่
อ๋ออยู่นำพ่อแม่น่ะหลายคนแล้วบัดนี้ก็ได้อยากเพิ่นให้ย้ายออกมาแต่ว่าเฮือนเป็นหลักเป็นแหล่งน่ะบ่มีเนาะ
โดย
โอ้ โดยอันชื่อว่าชื่อเจ้าน่ะชื่อแนวใดเกาะ
อุก
ชื่ออุก
อุก
อ๋ออุก
อุก
โอ้ยมาอุกอังแต่ได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย โดยอายุจักปีแล้วเจ้า
7
อายุ17ปี ผู้เป็นเมียนี่เด้จักปีแล้ว ชื่อแนวใดเกาะเมียเจ้า
ชื่อไข่
อุกไข่
โดย
เมียน่ะชื่อไข่ จักปีสาเมียเจ้า
มา16นี่
16ปี อ่านได้เลี้ยงกันเนาะ โอ้โธ่พี่น้องเอ้ย อันนี้น่ะลูกนำกันเบิดสองคนเลยอันนี้เนาะ
โดย
จักปีแล้วผู้นี้สะลูกเจ้า
ปีหนึ่ง
1ปีแล้วผู้น้อยนี่ได้สะ
6 เดือน
6เดือน โอ้ โดย เอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละเนาะเพิ่นให้มาอยู่อาศัยนี่หม่องอันนี้หม่องเฮ็ดห้องครัวในอยู่ในกินเนาะ
โดย
โดยอันชุมเจ้าอยู่บ้านหยังเกาะนี่นะ
บ้านสมูน
อยู่บ้านสมูนนี่เลยแม่นบ่
โดย
โดยเอากันมาจักปีแล้วบ่าว
มาอยู่นี่บ่
โดยบ่ชุมเจ้าแต่งงานกันนี่จักปีแล้ว
3 ปี
3ปีนี้
โดย
เนาะอากาศเริ่มหนาวเด้เนาะนี่คนน้อยเป็นหวัดได้นี่ <laughs> พี่น้องเป็นนี่ใดเนาะอันช่วง ค่ำลงแลงนี่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหยังเนาะ ได้หยังกิน
กินแต่หน่อไม้
กินแต่หน่อไม้ ใช้หน่อไม้
หมดแล้ว
หมดแล้ว โอ้ โดย อ่ะเดี๋ยวพาไปเชียงไปเบิ่งหม่องหลับหม่องนอนแน่ไปนำกันพุ่นละ เนาะพี่น้องเอ้ย ใช้เครื่องพี่เหรอวะ โอ้นี่บ่ โอ้โธ่พี่น้องเอ้ย มีไฟมีหยังจะดีอยู่เนาะ โอ้ โอ้อันนี้เข่าบ่นี่เนาะ ใช้หม่องนอน โอ้ ใส่เบิ่งเด้อโทษเด้อ โอ้เป็นเตียงจะดีอยู่นี่เนาะ นี่เด้พี่น้องเอ้ย นอนอยู่นี่แหล้วเนาะ
โดย
อันเอื้อยอันว่าบ่แม่นเมียเจ้านี่เวลาบ่เสียงเว้าสิเข้าใจภาษาลาวอยู่บ่
บ่เราเป็น
บ่เป็นเว้าบ่
เป็นอยู่เว้าบ่เป็นชาวลาว
แต่ว่าเว้าภาษาลาวบ่ได้เนาะ
โดย
โดยเอ้าเนาะนี่แหละพี่น้องเอ้ย อันอยู่ระหว่างอันมาชุมเจ้ามาอยู่นี่เนี่ยเฮ็ดเวียกหยังแหน่ซะเนาะ บ่ย้านลูกบ่ย้านบ่ย้านอุ้มน้องบ่ได้
เฮ็ดเวียกหยังเฮ็ดแต่ไร่
เฮ็ดแต่ไร่ เฮ็ดไร่เจ้าเองบ่
โดย
โอ้มีไร่เฮ็ดบ่เจ้ากะ
ไร่เฮ็ดไร่ดินเขา
ดินเขาเจ้าอีกเนาะ เอามาเอามานั่งพี่ก่อนก็ได้ซะเนาะพี่น้องเอ้ย นี่นะนั่งอยู่หม่องนี้ตอนนี้ก็ได้อ่ะ อันมานั่งนี่ก็ได้ <laughs> เนาะ คนละคนนี่รอลูกกันเนาะชัดว่า อันน้ำในอยู่นี่ก็มีอาบอยู่หรือว่าเบา
บ่มี
เอาไปอาบน้ำอยู่ไสซะ
อยู่ห้วย
อาบน้ำห้วย ไกลอยู่บ่น้ำห้วย ย่างไปพุ่นบ่ออกทางยางพุ่นบ่
โดย
โดย น้ำอาบเนาะอาบอยู่น้ำห้วยพี่น้องเอ้ยมันเป็นข้าวน้ำซ้ำปลาได้สกินกันจังไดนี่นะโทษเด้อ เนื้ออยู่เนื้อกินนะหากินกันจังได
หากิน การปลาการนูนะ
โอ้เป็นพวกข้าวจังซี่ได้รับจ้างซื้อเอาบ่หรือว่าแบบใด ข้าวน้ำซ้ำปลา ข้าวอยู่เฮือนชุมเจ้ามีกินอยู่บ่
บ่มี
อันนั้นไปหากินกันจังได๋ซะเจ้า
ถ้าเขาให้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ไปเฮ็ด
โอ้ เอาง่ายๆซะยกตัวอย่างคือไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานน่ะได้เงินซื้อข้าวซั่นบ่
โดย
ข้าวแบบข้าวไร่ข้าวหยังสิบ่ได้บ่ซะเนาะ
ยังไม่ได้
บ่มีบ่ พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> จักอันนี้น่ะปีปลายแล้วเนาะผู้หญิงฉันบ่ลูกเจ้าผู้นี้
ผู้ชาย
ผู้ชาย โอ้ชื่อแนวใดอันนี้นะ
เซ็ก
ชื่อแซก
โดย
โอ้ทางนี้เด้ซะ
ชื่อแพ็ก
แซกแพ็ค
โดย
เอ้าผู้หญิงเด้อผู้นี้เนาะ
โดย
โอ้มีแต่ชื่องามๆเนาะ <laughs> ยิ้มเลย เป็นแต่สั่งแท้เนาะ ผู้น้อยนี่ยังอันกินนมแม่อยู่แม่นบ่
โดย
เราไปเฮ็ดเวียกหยังซะคือเปื้อนแท้ไอ้ชงเรานี่
เราไป เอาปีกล้วย
เอาปีกล้วย
โดย ไปขาย
ไปเอาปีกล้วยมาขายเนาะ
โดย
ไปขายเบิดแล้วบ่มื้อนี้เนาะปีกล้วย ฮะ
เบิดแล้ว
เบิดแล้วได้เท่าใดนะ
ได้ 40,000
40,000 พออยู่พอกินหั่นแหละเนาะ มื้อต่อมื้อน่ะเนาะมีแต่ว่าไปเอาปีกล้วยนั่นอันไปหาหน่อไม้เนาะ
โดย
เนาะพี่น้องเอ้ย ใครอยู่ดอกเนาะอันหม่องอยู่นี่มีไฟฟ้าใช้อยู่เนาะ
โดย
พอดีหุ่งเฮืองแยงในคนน้อย อันนี้แน่พี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันมืดนี่โอ้ยยากเด้นี่เนาะ ซุมเจ้าอยู่นี่เบิดมื้อเบิดเว้นบ่ อยู่เบิดมื้อบ่หรือว่าไปเฮ็ดเวียกนำแต่ละมื้อกะ
แต่ละมื้อ ก็ไปเฮ็ดเวียก แต่ คน นั้น
ไปเฮ็ดเวียกอยู่เนาะ
โดย
โอ้แต่ว่าอันผู้ส่วนหลายนี่ทั้งเมียก็ไปคือกันแม่นบ่ไปหาอยู่หากินกะ
เมียอยู่เฮือน
เมียอยู่เฮือนอยู่เอาคนน้อยเนาะอยู่เอาลูกเจ้า
โดย
เดี๋ยวเจ้าไปเฮ็ดเวียก
แม่นแล้ว
มื้อนี้เจ้าก็ไปแม่นบ่
มื้อนี้เมื่อเลย เมื่อแต่ไปแล้ว
เมื่อยแต่ไปแล้ว <laughs> ยิ้มในทางนี้บ่ เอ้ยเนาะ แนวอยู่แนวกินนั่นบ่มีซ้ำมื้อนี้เนาะ
บ่มี
หน่อไม้ต้มก็เบิดแล้ว
หมดแล้ว
อ้าวเนาะพี่น้องแต่งงานกันเรียบร้อยแล้วบ่นี่
โดย
ผูกแขนกันเรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย
โอ้ค่าดองเท่าใดนี่บ่
จักนำพ่อแม่
ฮะ
บ่ฮู้
เอ้าเจ้าบ่ได้ฮู้ค่าดองบ่ซะ
บ่ฮู้ นำพ่อแม่เนาะ
อ้าวช่างว่าแท้นี่ อันเป็นเมียนี่คนบ้านเดียวกันบ่
บ่
บ้านใดเมียเจ้า
บ้านน้องแนว
บ้านดองแนว
บ้านน้องแนว
อ๋อคนละบ้านเนาะ
คนละบ้าน
และเมียน่ะมาอยู่บ้านเจ้าเนาะ
โดย
มาสู่อยู่พี่ โดยโอ้ยเนาะพี่น้องหาก็ได้เดือนปลาย ตัดผมใหม่ได้นี่หัวหล่อนเนาะ จะ เอ้ย ล่มเลยในตะผากนะไปเบิดแล้วฮะ โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย เอา <laughs> ส่งมุเสื้อผ้าหน้าเพได้มีอยู่บ่บ่าว เสื้อผ้าใส่ทั้งลูกน้อยนี่
บ่มี
บ่มีเลยโอ้ยปิดก้นแน่ปิดก้นแน่ โดยบ่มีเลยเนาะ
โดย
มีจักโตนะ ลูก
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าลูกเจ้าน่ะมีจักโต
มา4-5 โต
4-5 โตเนาะ
หายไปแหละมาเบิ่นพวก
เอาง่ายๆซะพี่น้องแบบอนาถาคันสิเว้าก่อนเนาะ จักสิถามเพิ่นแนวใดพี่น้องเพราะว่าเรามาเห็นสถานที่ซี่เดี๋ยวมันก็ นั่นอยู่เนาะแต่ว่าดีอย่างหนึ่งก็คือว่าทางเจ้าของที่นี่แหละพี่น้องเพิ่นให้มาปักหลักปักฐาน มาอยู่นี่ซ้ำ หาเฮือนซานได้โยกย้ายอยู่ได้เนาะ แม่นบ่
โดย
หรือว่าซุมเจ้าสิอยู่นี่เลยบ่
เราให้อยู่นี่เราให้ ถ้าแต่หาเงินหาคำละไปซื้อดินบนอยู่เรา มี
โอ้ส่วนหลายก็สิจังซี่แหละเนาะคล้ายๆคือว่าเพิ่นให้มาอยู่ปักหลักปักฐานอยู่นี้แหละ ไปหาเงินหาคำได้แหละไปซื้อที่ดินต้นหญ้าแหละสร้างเฮือนสร้างศาลอีกเทื่อนึงเนาะ
โดย
ตอนนี้ได้หยังแล้วซะน้อง
ยังไม่ได้ฉัน
ฮะ ยังไม่ได้หยังเลย โอ้ยเนาะ นั่นแหละนี่พี่น้องลูกแล้วก็ยิ้มเก่งเนาะ จักเดือนก็จะว่าไง
6 เดือน
โอ้6 เดือนเนาะโอ้เห็นคนเลยเนาะ ใช้ข้าวกินได้ขอเบิ่งได้ ยังหลายอยู่บ่ข้าวกิน ข้าวอยู่ข้าวกิน ข้าวสารนั่นได้บ่
หมดแล้ว
ฮะ
บ่มี
เอ้าบ่ว่าดอกสิบ่มีเลย
บ่มีเลย
ในหม้อนี่ได้ซะ มีหยังซะนี่นะ กระถางเปล่า
โดย
ใช้อยู่ในพุ่นได้ซะบ่ได้มีบ่
บ่มีเลยอยู่ในบ่มี
เนาะ
ตอนแรกก็หาซื้อ
บ่มีเลย ใช้เบิ่งฮะโอ้เดือนนึงนี่บ่เข้าจ้ะนะ
โดย
เข้าให้เนาะแต่ว่ามันเป็นข้าวปลายเนาะน้องเนาะ
โดย
โอ้ โดนี่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะที่รับที่นอนเนาะ ข้าวหนึ่งก็เบิดแล้วเนาะ
เขาหนึ่ง
มีอยู่บ่
มีอยู่
โดยไปย่างไปพุ่นก็ได้บัดนี้ เบิ่งเด้อลูกเด้อเด้อ เอาเนาะนี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ นี่บ่ โอ้ ติบเຂົ້າก็ຫຼຸດแລ້ວນີ້ <laughs> ใช้หลายอยู่บ่ โอ้ เຂົ້ายังคือสีนี่เนาะ
โดย
ເຂົ້າไຮ່บ่นี่นะ
แม่น.
เออ เอา ปิดก่อน ปิดก่อน มันเປັນเຂົ້າไຮ່เนาะ นี่พี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งกินบ่นี่นะ
โดย.
โอ้ หมากหุ่งกำลังเดืองๆ เนาะ นี่พี่น้องเอ้ย อันนี้หวดบ่น้อง หวดนึ่งเข่าบ่
แม่น.
ป้า พี่น้องเอ้ย หวดนึ่งเข่าแล้วนี่ เบิ่ง ขออนุญาตบายเบิ่งหน่อยเด้อ ให้พี่ให้น้องเบิ่งนำก่อน นี่ โอ้ มันก็นานเสียนานพังแล้วนี่เนาะ เออ ผู้พี่น้องเอ้ย หนักคักซ้ำอันนี้เนาะ แต่ว่านึ่งเต็มนี่ก็อยู่ หลายเติบอยู่เด้เนาะ บ่เบิดง่ายดอก ทางพื้นนี่เป็นใส่เด็กเอาอันนี้น้องเนาะ แม่นบ่ ใส่เด็กบ่
แม่น.
เออ เด็กเนาะ เอา แม่นเอ้ย เป็นผ้าห่มผ้าแพรหยังต่างๆ เนาะ เพิ่นสิเว้ากัน นี่ก็อยู่ไปเรื่อยๆ ซ้ำที่เพิ่นบอกว่าซ้ำเฮาหาที่ดินตอนหญ้าได้ แต่จั่งยกย้ายไปเนาะ
โดย.
โดย โดย เนาะ อากาศก็เริ่มหนาวเด้ เป็นไข้อยู่บ่ลูก อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่ สบายอยู่บ่ บ่ได้เป็นหวัดเป็นไอบ่ลูกเจ้า
บ่ได้เป็นหยัง เป็นพยาธิอะไร
ฮะ แม่นหยังนั่นน่ะ อ๋อ ตัดผม
คัน.
บ่มียาสระหัวเนาะ
โดย
มีอยู่บ่ยาสระหัว
บ่มี.
โอ้ ครีมอาบน้ำอาบหยังก็บ่ได้มีบ่ เบิ่งพี่น้องเอ้ย เป็นตุ่มบ่เลยนี่เนาะ
โอ้
บ่ลูก โอ้ย สาดแดะอันนี้เนาะ โดย สบู่ ยาสีฟัน เป็นแพ็บเป็นหยังนี่มีอยู่บ่ซะเนาะ
บ่มี.
เอา เวลาไปอาบน้ำได้สาเฮ็ดแนวใด
มีแต่สบู่
สบู่คนน้อยลูกเจ้านี่บ่ได้มีบ่
บ่มี.
เออ โดย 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 คันเด้นี่เนาะ อาบน้ำ ไปอาบน้ำห้วยแม่นบ่ลูกคนน้อยกะ อาบน้ำห้วยคือกันเด้เนาะ
โดย.
เออ ไปมาแล้วบ่มื้อนี้เนาะ ไปอาบน้ำมาแล้วบ่
อาบแล้ว
อาบแล้ว แต่ว่านี่นะเป็นตุ่มนี่เนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เนาะ เป็นหวัดเป็นไอได้ลูกทางนั้นกันเนาะ โอ้ เอา ทางนั้นเดี๋ยวเล่นเพิ่นก่อนเนาะ เอา เดี๋ยวเจ้านั่งอยู่นี่ก็ได้ เดี๋ยวบ่เชียงไปเอาของฝากของต้อนมาให้ก่อนเด้อ
โดย
โดย โดย นั่งอยู่นี่ก่อนน้องเด้อ น้องชื่ออิหยังเกาะพี่น้องเอ้ย ຊື່ຫຍັງກໍເຈົ້ານະ? ຊື່ອຸກເນາະ. ເມຍເຈົ້າ?
ໄຂ່.
ອຸກໄຂ່ເນາະ. ຊື່ລູກກັບນັ້ນນີ້ກໍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາເນາະ ເຫັນແຕ່ເດັກນ້ອຍນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ສົງສານແຕ່ເດັກນ້ອຍນີ້ແຫຼະ. ເປັນຜື່ນຫຍັງເຕັມໂຕຢູ່ເນາະ. ດຽວຊຽງເອົາເຂົ້າ ແລ້ວກໍປາກະປ໋ອງ ແລ້ວກໍເກືອເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມີຢູ່ສາມຢ່າງ ເອົາໃຫ້ທັງຄອບຄົວເພິ່ນກ່ອນ. ພີ່ນ້ອງ ເຄື່ອງມັນຢາກໜັກແດ່ເນາະ ກໍໄດ້ວ່າຊິຫິ້ວໄປ. ດຽວໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນມາຫິ້ວຊ່ອຍກັນ. ເອົາເດີ ເອົາ ດຽວເຈົ້າຫິ້ວເຂົ້າເດີນ້ອງເດີ ພຸ້ນລະ ເອົາໄປໝ່ອງຫ້ອງຄົວເຈົ້າພຸ້ນລະເດີ. ແປັບໜຶ່ງເດີ. ແລ້ວກໍມີເກືອ ເກືອມີຢູ່ສາມຖົງ. ຕົວນີ້ດຽວບໍ່ຊຽງຖືກໍໄດ້. ປັບພຸ້ນລະ ເຂົ້າໄປໃນພຸ້ນລະ. ພຸ້ນ ຍ່າງໄປຫາເມຍເຈົ້າກໍໄດ້ພຸ້ນ. ເອີຍ ຜູ້ພີ່ນ້ອງ ຫຼອກຫົວປະລໍປະດໍເດ້. <laughs> ພິດລະ ລັດມາພີ້ລະ. ໂດຍ ເອົາ ນັ່ງລົງກ່ອນບັດນີ້. ນັ່ງຫັນໜ້າມາກ່ອນບັດນີ້ເດີ. ຈະ ຫຍັບເຂົ້າມາໃກ້ໆກັນແດ່. ນີ້ອະລູກອະ ນີ້ເຈົ້ານີ້ອະ. ເອີຍ ເອົາ ແກະໃຫ້ລູກກິນຢູ່ຫະ. ຂະໜົມບໍ່ໄດ້ຊື້ມາຊ້ຳ. ທາງນີ້ກໍຢາກແລ້ວ ທາງນີ້ກໍເນາະ. ເອົາ ອັນນີ້ປອງປາເດີນ້ອງເດີ. ມີຢູ່ 10 ກະປ໋ອງເນາະ. 10 ກະປ໋ອງ ແລ້ວກໍມີເກືອ ກໍມີເຂົ້ານີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ໂດຍ ເອົາ ກິນລູກໃສ່. ເອົ້າ ວ່າມາເທື່ອດຽວກໍຊິດື້ແຫຼະເນາະ. <laughs> ແກະໄດ້ບໍ່? ໂອ້ຍ ບໍ່ດີ້ນ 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 ດິນ. ນີ້ ນີ້ ກິນນົມນີ້ ກິນນົມນີ້. ເນາະ. ໃຊ້ແກະໄດ້ຢູ່ບໍ່? ເອົາໃຫ້ລູກກິນເບິ່ງຢູ່ຫະ. ອັນກ່ອງນີ້ເທົ່າໃດນ້ອງ ຢູ່ຊື້ຢູ່ພີ້ນະ ແພງຢູ່ບໍ່?
5000.
5000. ອໍ ລູກໄດ້ກິນເລື້ອຍຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ ສອງສາມມື້ກິນເທື່ອໜຶ່ງ.
ສອງສາມມື້ກິນເທື່ອໜຶ່ງ. ໂດຍ ໂດຍ. ທາງນີ້ກໍກິນນົມປ່ຽວບັດນີ້ເນາະ. ດູດໄດ້ລະບໍ່?
ດະ ເອີຍ ມັນຢາກປ່ຽວແດ່ ມັນກິນນັ້ນເດ້ນີ້ເນາະ. ໂອ້ ທາງນີ້ແຊບໄດ໋ທາງນີ້ເນາະ. ແຊບບໍ່ລູກ ແຊບບໍ່? ຍິ້ມຢູ່ ຍິ້ມຢູ່. ເດີ ເອົາ ຫຍັບເຂົ້າໃກ້ໆກັນນະເຈົ້າ. ເອົາ ບາດນີ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນຄອບຄົວໜຶ່ງເນາະ ຖືວ່າມາຄັ້ງແລກມາຢ້ຽມຢາມເພິ່ນ. ໂອ້ຍ ຄັນບໍ່ມີຄົນແນະນຳ ຄັນບໍ່ມີຄົນບອກກໍບໍ່ຮູ້ບໍ່ເຫັນຈັ່ງຊີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ນີ້ແຫຼະ ມີແຕ່ວ່າທາງບໍ່ຊຽງຊ່ວຍເຫຼືອເບື້ອງຕົ້ນກ່ອນເດີນ້ອງເດີ.
ໂດຍ.
ມີແຕ່ວ່າເຂົ້ານ້ຳຊ້ຳປານີ້ ພາກັນເຮັດຢູ່ເຮັດກິນໂລດເດີ.
ໂດຍ.
ອັນນີ້ເປັນເຂົ້າໜຽວ ເຈົ້າໄປມາ ອັນນີ້ກໍເປັນປາກະປ໋ອງ ແກະໃຫ້ລູກຈ້ຳເດີ. ອັນນີ້ກໍເປັນເກືອ. ໂດຍ ໂດຍ. <laughs> ເອົາເນາະ ຜູ້ແຕ່ລະຄົນຍິ້ມຫວານ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄັກແລ້ວນີ້ເນາະ. ເອົາເນາະ ໄປຊະເນາະ ມີແຕ່ວ່າອັນ ບໍ່ຊຽງຊິເດີນທາງກ່ອນບັດນີ້ເດີ. ໂດຍ. ໄປຕໍ່ກ່ອນບັດນີ້ເດີ ຫາກິນເຂົ້າກ່ອນ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ກິນເຂົ້າຢູ່.
ໂດຍ ຂອບໃຈ.
ໂດຍ ໂດຍ. ເອົາ ນີ້ເດີ ຕັ້ງມຸກຕັ້ງໃຈເດີ ນີ້ແຫຼະ ບໍ່ຊຽງອັນເອົາມາຝາກເດີນ້ອງເດີ. ໂດຍ. ເບິ່ງແຍງຮັກແພງ ເບິ່ງນຳກັນໄດ້ເດີ. ເອົາ ມີໂອກາດໜ້າດຽວຊິມາຢ້ຽມມາຢາມໃໝ່ເດີນ້ອງເດີ. ໂດຍ ໂດຍ. ເອົາ ສະບາຍດີທັງພີ່ນ້ອງແດ່. ໂດຍ ເອົາ ໂດຍ ເອົາເນາະ ໄປເດີລູກເດີ ທາງໜ້າ. ເອົາເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮົາໄດ້ຊ່ອຍກະສິ່ງເລັກໆນ້ອຍໆກະ ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຖືວ່າເປັນຄຸນຄ່າຄຸນຊີວິດດີຫຼໍ່ເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຫັນເພິ່ນຢູ່ເພິ່ນກິນນີ້ກະ ແຕ່ວ່າກະຍັງອີກຫຼາຍຢ່າງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເສື້ອຜ້າໜ້າແພ ເປັນຄຣີມອາບນ້ຳຫຍັງຕ່າງໆຫັ້ນແຫຼະເນາະ ເພາະວ່າທາງເດັກນ້ອຍພີ່ນ້ອງ ທາງບໍ່ຊຽງເຫັນເນາະ ເພາະວ່າກະມາຢູ່ອາໄສຂອງທີ່ດິນທາງເຂົາເຈົ້າເນາະ ຫຼືວ່າຜູ້ມີພະຄຸນ ເພິ່ນໃຫ້ມາປັກຫຼັກປັກຖານຢູ່ກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສາມມີເຮືອນມີຊານ ແລ້ວກະຊື້ທີ່ດິນຕອນຫຍ້າຈັ່ງຍົກຍ້າຍອອກໄປເນາະ ເພາະວ່າລາວເປັນຄອບຄົວ ໄປຢູ່ນຳພໍ່ນຳແມ່ ແລ້ວເພິ່ນໃຫ້ອອກເຮືອນອອກຊານ ເພາະຄອບຄົວຢູ່ເຮືອນຫຼາຍຄົນຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວບໍ່ມີເຮືອນຊານຢູ່ບັດນີ້ເນາະ ກໍໄດ້ພາກັນມາຢູ່ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໄປເນາະ ມີແຕ່ວ່າຕາມນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງບໍ່ຊຽງກໍຊິໄດ້ລຳລາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປອີກຄືເກົ່າຄືເດີມເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຝາກພີ່ຝາກນ້ອງຄືເກົ່າຄືເດີມ ທາງບໍ່ຊຽງກັບພີ່ນ້ອງເນາະ ທາງຄອບຄົວເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂອບມົກຂອບໃຈ ຂອບບຸນຂອບຄຸນພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ເຂົ້າມາຮັບມາຊົມເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວພົບພໍ້ກັນໃນຄລິບໜ້າ ສຳລັບຄລິບນີ້ໄປກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ສະບາຍດີ.